อ้าวสวัสดีกันอีกทีนะครับ ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้นี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ ก็ สวัสดีชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็เพื่อนๆสำหรับ ทีมอื่นนะครับ ที่เป็นแฟนทีม อื่นนะครับ ฟุตบอลทีมอื่นด้วยทุกท่านนะครับนะ ก็วันนี้มาพูดคุยหลังเกมของ Super Sunday big match เมื่อคืนนี้ครับ เกมระดับคุณภาพ 5 ดาวจริง ๆ นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ เปิดแอนฟิลด์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่า พรีเมียร์ลีกนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ MANCHESTER CITY นะครับนะ นำทัพมาโดยกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับนะ แล้วก็กองกลางตัวแกร่งอย่างเควินเดอะบรอยน์นะครับนะ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ ก่อนการเล่นนะครับนะทางลิเวอร์พูลก็มีนักเตะที่บาดเจ็บนะครับ ไม่สามารถลงเล่นได้นะก็คือแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ บาดเจ็บกล้ามเนื้อ แล้วก็กองกลางก็ดิอาโก้อาคันตาร่านะครับ บาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็ ดาวรุ่งของเรานะครับฮาวิเอลเลียตนะครับ ก็บาดเจ็บระยะยาวเลยนะครับนะต้องผ่าตัดนะครับ แล้วก็ต้องพักอีกนานเลยทีเดียวนะครับเพราะเนี่ยก็ มาในระบบ การเล่นแบบเดิมเลยนะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับ ชุดเดิมนักเตะชุดเดิม แผนการเล่นเดิมที่เจอกับปอร์โต้ที่เอาชนะปอร์โต้มา 5-1 นะครับนะฮะ ก็กองหน้าก็3 ประสานแดนหน้าระบบใหม่นะครับ ก็ ซาร่า นะครับมาเน่นะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นดิโอโกโจต้านะครับ แดนกลางนะครับ มีฟาบินโยนะครับ จอร์แดนเฮนสันด้านขวานะครับ แล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ส่วนกองหลังแผงกองหลัง back four นะครับนะ ก็เนื่องจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงไม่ได้ก็ชุดเดิมครับตัวเดิมนะครับท่านรองกัปตันเจมส์มิลเนอร์ซึ่งโชว์ฟอร์มได้ดีในนัดที่แล้วนะครับ นัดนี้ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ แทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ส่วน คู่แดนกลางนะครับ แดนกลางเซนเตอร์แบ็กก็ได้แก่เวอร์จิลฟานไดนะครับ แล้วก็โจเอลมาติปนะครับ ช่วงนี้มาติปเป็นตัวจริงนะครับนะเล่นคู่กันได้ดีกับเวอร์จิลฟานไดแล้วแข็งแกร่งมากๆ ดักลูกได้ดีมากๆเลยนะครับนะส่วนด้านซ้ายก็ กำลังร้อนแรงในการแข่งแย่งตัวจริงกันอยู่นะครับ ระหว่าง แอนดรูโรเบอร์สันครับล็อบโบของเรานะครับ ตัวจริงเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับ นักเตะแบ็กซ้ายนะครับ ซึ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงรายใหม่นะครับนะ คอสตาสซิมิคาสนะครับนะก็กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับ ก็ล็อบโบก็ต้องร้อนๆหนาวๆนะแต่ช่วงนี้เป็นตัวจริงมาแล้ว 2 นัดติดต่อกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็รูปแบบแผนการเล่นก็มาแบบเดิม 4-3-3 นะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็เหมือนเดิมนะครับ รูปแบบแผนการเล่นเหมือนเดิมนะครับ มาในแบบ 4-3-3 เหมือนกันกับของเราเลยนะครับนะ แล้วก็ใช้ <coughs> หน้าเป้าครับเป็นกาเบรียลเจซุสนะครับ แล้วก็ แบ็ก วิง ปีกด้านซ้ายนะครับแทนที่จะเป็นแจ็คกิลลิสก็ในวันนี้เปลี่ยนเป็นนะครับฟิลโฟเดนนะครับลงเตะได้แล้วนะครับนะ ลงเตะได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ไม่ธรรมดานะครับเจมมินเนอร์ ผู้สูงอายุนะครับเจอกับเด็กดาวรุ่งนะครับอย่างฟิลโฟเดนนะครับโอ้โห จะวิ่งทันเด็กไหมนะครับคืนนี้ก็เท่าที่เห็นนะครับเมื่อคืนนี้ยากมากนะครับหนักหนาสาหัสมากสำหรับเจมมินเนอร์นะครับท่านรองเมื่อคืนนี้นะครับก็ รูปแบบเกมนะครับมาในครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกนี่เป็นเกมที่อึดอัดนะครับเกมที่อึดอัดมากเนื่องด้วยเรา หงส์แดงลิเวอร์พูลกับทาง MANCHESTER CITY เนี่ยไม่ได้เจอกันนานนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พักกันมานานนะครับเพราะเนี่ยก็เก่งๆกันทั้งสองฝ่ายนะครับนะแผนการเล่นในครึ่งแรกเนี่ยก็ยังเชิงกันอยู่นะครับนะกล้าๆกลัวๆนะครับยังดูไม่ หรรษาสักเท่าไหร่นะครับนะก็อึดอัดมากนะครับแต่เป็นที่ทาง MANCHESTER CITY ที่ครองบอลได้เยอะกว่าแล้วรูปแบบเกมได้ดีกว่านะครับก็ครึ่งแรกจบไปในสกอร์เสมอกันนะครับ0-0ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับนะ พักครึ่งแรกไปนะครับครึ่งหลังโผล่กลับมานะครับนะ กุนซือทั้งสองทีมนะครับ กุนซือทั้งสองทีมเนี่ย แก้เกมมาได้ดีนะครับแล้วก็เปิดเกมสู้กันตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังเลยเนี่ยได้อย่าง แบบว่าทำให้เส้นเลือดหัวใจสูบฉีดเป็นอย่างดีเลยนะครับโอ้โหตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมโต้ไปโต้กลับโต้ไปโต้กลับถ้าเป็นเทนนิสก็เรียกได้ว่าเป็น เกม racing ยาวๆกันไปเลยนะครับนะสนุกมากเกมเมื่อคืนนี้นะครับคุณภาพจริงๆนะครับ ทั้งรูปแบบเกมกุนซือนะครับสมองของกุนซือนะครับความเฉลียวฉลาดนะ ความมีศักยภาพแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร กึ๋นของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างเมื่อคืนนี้สุดยอดเลยจริงๆก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ทำสกอร์ได้ ขึ้นนำได้ก่อน1-0นะครับในนาทีที่59นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโยนบอลไปให้ทางซาดิโอมาเน่ลากไปแล้วก็ยิงอย่างคมเลยนะครับ ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป1-0แต่ก็นำได้ไม่นานนะครับ ฟิลโฟเดน เหมือนกันนะครับทำประตูตีเสมอให้กับทาง MANCHESTER CITY ได้ในนาทีที่69นะครับนาทีที่69จากนั้นไม่นานนะครับเกมก็ ร้อนแรงกันไปจนถึงนาทีที่79นะครับนาทีที่70โทษทีนาทีที่76นะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ เลี้ยงผ่านกองหลัง ของทาง MANCHESTER CITY ไปถึง3ตัวนะครับ ลากเลื้อยนะครับแล้วก็ พาลูกเข้าไปยิงนะครับหน้ากรอบเขตโทษของทาง MANCHESTER CITY ได้อย่างคมแล้วก็สวยงามมากลูกนี้บอกเลยว่า เวิลด์คลาสมากๆเลยนะครับแล้ว อาจจะได้รับการโหวตเป็นประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาลนี้ไปเลยก็ได้นะครับนะ หลังจากเกมนี้นะบอกได้เลยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่เวิลด์คลาสมากๆนะครับบอกได้เลยว่า ผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลนะครับต้องตัดสินใจอะไรใหม่ๆแล้วนะครับสำหรับสัญญาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับผมบอกได้เลยว่าซาลาห์นี่เวิลด์คลาสนะครับต้องจับเขาไว้อยู่กับทีมอย่าปล่อยไปนะครับ จับเซ็นสัญญาไว้เลยนะครับนะถึงแม้ว่าเขาจะอายุ 29 แล้วก็ตามนะครับ แต่ดูจากฟอร์มการเล่นของปีฤดูกาลนี้นะครับโหดมากซาลาห์บอกเลยโหดมากๆนะครับ ฟอร์มการเล่นของฤดูกาลนี้ของซาลาห์เนี่ยโหดมากๆนะครับนะ7 เกมนะครับทำไปแล้วนะครับ8 ประตูนะครับนะยิงเชลซี1ลูกนะครับยิงลีด1ลูกยิงมิลาน1ลูกยิงพาเลต1ลูกเบนฟอร์ด1ลูกปอโต้ยิงไปแล้ว2ลูกนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ยิง กับ MANCHESTER CITY ไปแล้ว1ลูกทุกนัดลงทุกนัดยิงทุกนัดนะครับเพราะเนี่ย กองหน้าระดับนี้ปล่อยไปไม่ได้นะครับนะ ไม่คุ้มกับการที่เราไปมองหานักเตะใหม่ๆนะครับซึ่งต้องมาปรับเปลี่ยนรูปแบบแผนการเล่นของทีมแล้วก็ยังไม่คุ้นเคยกับทีมแล้วต้องไปจ่ายราคาเยอะๆนะครับอย่างเช่น กองหน้าของดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ เปเอเชียอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราจะต้องเสียเงินมากมายนะครับแล้วก็ เหมือนกัน ถ้าดึงกองหน้าระดับ world class เหล่านี้นะครับเข้ามากับทีมเราก็ต้องเสียค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าดีลได้นะถ้าปิดดีลกับซาร่าได้นะผมว่าไม่แพงเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะเนี่ยฝากไปถึง ผู้บริหารครับ นะ ของทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับจับซาร่าเซ็นให้ได้ปิดจ็อบให้ได้ภายในเดือนนี้เลยนะครับอย่าให้ปล่อยให้ไปถึงฤดู ในเดือนมกราคมหรือว่าฤดูกาลหน้านะครับซัมเมอร์หน้าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะหลุดเสียนักเตะคนนี้ไปนะครับโอ้โหซาร่ากับลิเวอร์พูลนี่เป็นอะไรที่คู่กันมานานแล้วนะครับนะครับฝากด้วยนะครับโอเค ก็ เข้ามาสู่เกมนะครับซาร่ายิงนำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป2-1นะครับ ผมใจลึกๆแล้วก็อยากให้จบสกอร์นี้นะครับแต่ก็ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะ เป็นทางเควินเดอบรอยนะครับเควินเดอบรอยทำประตูตีเสมอ2-2ให้กับทาง MANCHESTER CITY ได้ ลูกยิงจากนอกกรอบเขตโทษของเควินเดอบรอยเฉียบขาดมากลูกนี้นะครับ ยิงระยะไกลนะครับลูกบอลพุ่งตรงเข้าไป นะครับ ทาง พ่อหมีของเรานะครับอลิซงเบเกอร์พุ่งไปถูกทางแล้วแต่ มีคนนึงมาขวางไว้กลางทางนะครับนั่นคือโจเอลมาติปนะครับพยายามจะสกัดบอลนะครับเข้าไปโดนประมาณ ช่วงเข่านะครับถึงเอวนะครับแล้วก็ทำให้ ลูกบอลแฉลบเปลี่ยนทางเข้าประตูไปโทษไม่ได้นะ โทษไม่ได้โทษมาติปก็ไม่ได้นะครับเขาก็พยายามเต็มที่นะลูกนั้นนะเควินเดบอยก็ยิงดีจริงๆนะครับก็ ทำให้ผลประกอบการของเกมเมื่อคืนนี้2-2นะครับแบ่งกันไปคนละ1แต้มนะครับนะ ก็มาตัดเกรดนักเตะกันเลยดีครับเอาทาง ลิเวอร์พูลกันไปก่อนนะครับนะแผงกองหน้าของเราเนี่ย มาเน่บอกได้เลยว่าเกมนี้คมมากนะครับไม่ปล่อยให้เสียโอกาสไปนะครับโอกาสที่มีนะครับ1ครั้งที่ซาร่าสร้างให้ไม่ปล่อยให้เสียโอกาสไปนะครับแล้วก็ทำประตูได้นะครับเฉียบคมมากๆลูกนี้นะครับรับไปเลย 7.5 คะแนนนะครับนะโมฮัมเหม็ดซาร่าผมบอกเลยเกมนี้ world class มากนะครับ world class มากๆแล้วเล่นดีมากๆผมบอกเลยนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะให้9คะแนนด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ส่วนเดียโก้โจต้าเกมนี้นะครับบอกเลยว่าช่วงนี้เขาจึงตื้อๆตันๆกับการทำสกอร์นะนอกจากลูกโหม่งแล้วเนี่ยยังไม่มีพิษสงอะไรเลยนะครับสำหรับเดียโก้โจต้าก็ไม่ลากเลื้อย นะครับลากเลื้อยทำให้ แผงกองหลังของทาง MANCHESTER CITY พลาดบ้างแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้นะเดียโก้โจต้ายังไม่ดีนะเอาไป 6.5 คะแนนนะครับ ก็ไม่อยากให้ถึง6คะแนนนะก็ยังเล่นดีอยู่นะครับนะแล้วก็ แผงกองกลางนะครับนะเคอร์ติสโจนะครับครึ่งแรกโหยังงงๆตื้อๆตันๆกับทาง MANCHESTER CITY อยู่นะยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เปลี่ยนมาครึ่งหลังนะครับโดนบีบมาเล่นดีขึ้นมากๆเลยนะครับนะ เกือบกลับมาเป็นเคอร์ติสโจนเหมือนฤดูเหมือนในเกมที่เจอกับออโต้แล้วนะครับนะลากเลื้อยเลี้ยงหลบแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนะครับเกมบุกได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยเกมรับได้ดีนะครับนะ ก็ทำประตูไม่ได้เกมนี้รับไป7คะแนนนะครับเคอร์ติสโจนนะครับส่วน ฟาบินโญ่นะครับนะกองกลางตัวรับของเรานะครับโอ้โหลูกนี้ งานนี้เจองานหนักมากกองกลางของทาง MANCHESTER CITY ไม่ธรรมดานะครับ นะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟาบินโญ่เจองานหนักจริงๆนะครับงานเกมนี้นะครับ ไม่ง่ายเลยครับก็มีปล่อยหลุดบ้างแล้วก็ตัดเกมได้ดีบ้างนะเข้าหนักๆบ้างนะครับแล้วได้ใบเหลืองไปด้วยนะครับฟาบินโญ่เกมนี้นะก็จำเป็นต้องเข้าหนักจริงๆนะครับเพราะเนี่ยเกมนี้ฟาบินโญ่รับไป6คะแนนนะครับนะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันเกมนี้โอ้โห มีลูกหนึ่งนะครับหลุดประกบนะครับ เตียโก้ซิลวานะครับ กองกลางของทาง MANCHESTER CITY นะครับประกบไม่อยู่เอาไม่อยู่จนกระทั่งเจมมินเนอร์เข้ามาช่วยนะครับช่วยสกัดตัดเกมนะครับ ลูกนั้นเนี่ยโชคดีนะโชคดีจริงๆที่ น้ารองมินเนอร์ ไม่ได้ใบเหลืองใบที่2นะครับต้องเป็นใบแดงออกจากสนามไปนะครับนะ วินาทีนั้นบอกได้เลยว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ หัวเสียอย่างแรงหัวร้อนมากๆถอดเสื้อเลยนะครับถอดเสื้อนอกเลยนะครับแทบจะถอดเสื้อในแล้วจะโชว์กล้ามแล้วนะครับนะ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าหัวร้อนมากๆเอาไม่อยู่เลยนะครับใครก็เอาไม่อยู่หัวร้อนมากๆตอนนั้นเนี่ย ที่ไม่ได้ ใบแดงนะครับนะต้องเข้าไปสงบสติอารมณ์มานั่งข้างสนามนะครับแต่ก็สุดท้ายแล้วนะครับจบเกมก็เดินเข้ามากอดกับทางเจเกนคอปนะครับ นะแบ่งแต้มกันไป คนละ1แต้มก็ หายโมโหแล้วนะตอนจบเกมนะครับทำใจได้แล้วนะครับนะ ก็ กองหลังแล้วครับกองหลัง นะท่านรองมินเนอร์เนี่ยเกมนี้เจองานหนักนะครับเจองานหนักเจอฟิลโฟเดนโอ้โหบอกเลยว่า พลังหนุ่ม คนแก่สู้ไม่ได้จริงๆครับเหนื่อยเลยครับเหนื่อย ถึงจนกระทั่งถึงตอนที่เจเกนคอปต้องเปลี่ยนเอาออกนะครับเพราะว่าสุ่มเสี่ยงที่ได้รับใบแดงนะครับนะเอาทางโจโกเมสเข้ามาแทนนะครับนะเข้ามาเป็นแบ็คขวาแทนนะครับ ในท้ายๆเกมนะครับนะก็ เกมนี้ รับไป6คะแนนนะครับนะ ส่วน คู่หลังแดนกลางของเรานะครับ โจเอลมาติปนะครับโจเอลมาติปโอ้บอกได้เลยว่าถ้าไม่พลาดลูกตีเสมอ2-2นะโจเอลมาติปนี่เล่นดีมากๆนะครับตัดได้ทุกลูกนะตัดได้ทุกลูกแต่ก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่ากองทีมของ ทาง MANCHESTER CITY บุกกระหน่ำมากเลยนะครับเอาไม่อยู่จริงๆโอ้โหเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเพราะฉะนั้นเนี่ยสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนัดนี้เอาไป7คะแนนนะครับสำหรับโจเอลมาติปนะครับเวอร์จิลฟานไดค์ standard ยังเหมือนเดิมครับตัดลูกอันตรายได้ดีนะครับก็มีผิดพลาดบ้างโดนบุกหนักขนาดนี้ไม่พลาดอย่างไงไหวนะครับก็รับไป7คะแนนเหมือนกันนะครับนะส่วนล็อบโบ้นะครับทางด้านขวาด้านซ้ายเล่นดีนะ ด้านซ้ายเขาไม่เจาะเรานะครับเขาไม่เจาะทางด้านขวาเรานะครับเขารู้นะว่ามินเนอร์แก่แล้วนะครับบุกกระหน่ำทางด้านขวาเพราะนี้ก็จะงานเบาหน่อยนะครับเกมนี้นะครับแล้วก็ ตั้งรับได้ดีนะครับแล้วก็สร้างสรรค์เกมบุกได้ดีเหมือนเดิมนะครับรับไปเลย7คะแนนนะครับสำหรับบ๊อบโบเกมนี้อลิซงเบเกอร์ เซฟได้หลายลูกนะเซฟได้หลายลูกจริงๆนะครับถ้าไม่เสีย2ประตูนี่บอกได้เลยว่าอาจจะได้ถึง 7.5 หรือ8คะแนนนะครับเกมนี้ผมให้ไปเลย7คะแนนนะครับสำหรับอลิซงเบเกอร์นะครับสำหรับ ตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยน บ๊อบบี้ฟีร์มิโน่นะลงมาเปลี่ยนแล้ว ผมบอกเลยเกมเปลี่ยนนะ <laughs> เอาโจต้าเอาลงไปพักนี่ ฟีร์มิโน่ลงมาเกมเปลี่ยนนะครับมิลเนอร์เนี่ยตั้งแต่ไม่ใช่ บ๊อบบี้ฟีร์มิโน่เนี่ยตั้งแต่เกมที่แล้วนะเล่นได้ดีนะเหมือนเขามั่นใจมากๆเลยนะครับโอ้โหแพรวๆเหลือเกินนะครับผมบอกเลยว่า มาเน่ซาร่าฟีร์มิโน่3คนนี้ตอนนี้นะบอกได้เลยว่าเข้าฝักแล้วนะครับเข้าร่างเทพแล้วนะโดยเฉพาะโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ร่างเทพร่างทองเลยนะครับนะ เกมหน้าเนี่ยเกมไหนก็ได้ทีมไหนก็ได้นะครับในพรีเมียร์ลีกนอกยกเว้น MANCHESTER CITY เนี่ยเราเจอได้หมดเลยนะครับบอกได้เลยนะครับนะ โอ้น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับพรีเมียร์ลีกมากๆเลยนะครับลิเวอร์พูลของเรา นะครับ ฤดูกาลนี้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเป็นเกมคุณภาพมากๆนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับนะ ชมได้เลยนักเตะทุกคนนะครับแล้วก็กึ๋นของกุนซือนะครับนะแบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มผมบอกได้เลยว่า เหมาะสมแล้วสมควรแล้วแฟร์เกมมากๆเลยก็ บอกได้เลยว่าโชคดีนะครับโชคดีนะมิลเนอร์ที่ไม่ได้ใบแดงโดนไล่ออกสนามบอกได้เลยว่าโชคดีนะลูกนั้นเนี่ยสามารถให้ใบแดงได้เลยนะครับนะให้เหลือง2เป็นใบแดงได้เลยนะครับนะโชคดีมากๆนะครับ แล้วก็ ซาร่า ร่างทองบอกได้เลยว่าสุดยอด จ่ายไปเถอะ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จ่ายไปเลยผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มค่ามากซาร่าคุ้มค่ามากฤดูกาลนี้บอกได้เลยว่า เขาจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับได้ดีเท่าๆกับในฤดูกาล 2018 ซึ่งเขาเข้ามาใหม่ๆซึ่งยิงได้มากกว่า 40 ประตูนะ ในฤดูกาลนั้นนะครับมาคอยดูกันว่าซาร่าฤดูกาลนี้เนี่ย จะคว้ารางวัลนะครับ ดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ นะครับมาคอยดูกัน ซาร่าสุดยอด บ๊ายบาย